สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ยาวแตกเกษตรเซาะกราวกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆหลังจากเพื่อนๆนะครับได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเลี้ยงหอยเชอรี่ แล้วก็ตัดสินใจอีกว่าจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ แล้วเพื่อนๆ ก็ถามมากันเยอะนะครับว่า ยะ การเลี้ยงหอยนี่ควรเริ่มจากไข่หรือซื้อพ่อแม่พันธุ์ดีนะครับอันนี้เป็นคำถามที่เพื่อนๆอยากรู้มากนะครับว่า จะเลี้ยงจากไข่หรือเพาะเป็นตัวดีนะครับผม เราไปดูข้อดีข้อเสียกันก่อนนะครับว่า มันมีข้อดีข้อเสียกันยังไงนะครับ เราไปดูกันอันดับแรกเลยนะครับผมจะขอเริ่มจาก การ เพาะจากไข่ก่อนนะครับ เพาะจากไข่มีข้อดีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับอย่างอันดับแรกเลยนะครับซึ่งผมชอบมากเลยก็คือลงทุนน้อยนะครับ เนาะเพราะว่าซื้อไข่มาเราจำกัดควบคุมงบได้นะครับว่าซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อันดับที่2ความเสี่ยงก็น้อยนะครับเพราะว่าเงินที่เราลงทุนเราสามารถจำกัดได้นะครับว่าจะเอากี่ขีดกี่ขีดนะครับผม แต่ขอแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับควรสั่งมาแต่น้อยๆก่อนนะครับ ไม่ควรสั่งมาแบบเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ผ่านการเลี้ยงมาเนาะยังไม่เคยเพาะไม่เคยอะไรนะครับ ก็คือ ความเสี่ยงเดียวก็คือว่าบางทีเราไม่เข้าใจเรื่องน้ำเขานะครับบางทีเราลืมเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรกันอันนี้คือความเสี่ยงที่อาจจะ ทำให้เขาตายได้นะครับส่วนความเสี่ยงที่ว่า เพาะจะเพาะมาเป็นตัวจะฟักมาเป็นตัวไหมอันนั้นความเสี่ยงไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าหอยเชอรี่เขาเปอร์เซ็นต์การฟักตัวเขาสูงมากครับ ก็แทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับผม อันดับที่3ก็คือการจัดพื้นที่หรือ อุปกรณ์การเลี้ยงการเพาะนะครับมันง่ายนะครับเหมือนเพาะง่ายๆเลยครับ ก็จัดเตรียมอุปกรณ์ก็ ดูในคลิปก็ได้นะครับผมมีบ่อ อนุบาลบ่อเพาะเลี้ยงนะครับราคาถูกงบแค่150 บาทเองครับทำได้ภายใน10 นาทีเองถ้าอุปกรณ์พร้อมนะครับทำง่ายๆก็เข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับผู้ที่จะเพาะจากไข่นะครับผมมันเป็นการเรียนรู้ตั้งแต่แรกเกิดของเขาเลยว่าหอย เพราะว่าหอยจริงๆที่มาของเขาก็เกิดมาจากไข่เนาะเราก็ได้ศึกษาเขาตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะ ได้ดูว่า กี่วันเขาฟักตัวพอฟักตัวอายุเท่านี้ตัวเขาแค่ไหนให้อาหารอะไร ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้แล้วทีนี้ ก็จะเห็นความเติบโต ตัวนี้ตัวใหญ่อย่างนี้ ถ่ายน้ำอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ เพื่อนๆก็จะได้เรียนรู้ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับแล้วก็ได้เห็นการเติบโตของเขา จากตั้งแต่เขาออกจากไข่เนาะตั้งแต่ตัวเล็กๆอันนั้นคือ ผมว่ามันเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าการเลี้ยงหอยจริงๆนะครับก็คือการศึกษาของเขาอันนี้ถ้าเพาะมาจากไข่ก็จะเป็นการศึกษาที่ดีมากแล้วเพื่อนๆก็จะดูเขาทุกวันทุกวันแล้วเพื่อนๆก็จะหลงรักหอยในที่สุดครับเหมือนผม ข้อเสียก็คือการเพาะเลี้ยง นะครับ จากไข่เนาะกว่าจะฟักมาเป็นตัวมันใช้เวลานานนะครับอันนี้คือเข้าใจเพื่อนๆนะครับมาดูการเพาะเลี้ยงจากพ่อแม่พันธุ์บ้างนะครับจะมีข้อดียังไงบ้างครับคือ ได้ไม่เสียเวลาในการทดลองเลี้ยงนะครับก็คือเอามาถ้าดูแลไม่เป็นก็ตาย นะครับ ถ้ามาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับมาปุ๊บก็จะไม่ต้องซื้อไข่เพราะว่า ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์เลี้ยงไว้เขาก็จะมีไข่แล้วก็ได้เก็บไข่มาเพาะนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียมีอะไรบ้างครับมาดูนะครับ ราคาแพงเสี่ยงสูงความเสี่ยงในที่นี้หมายถึงอะไร หอยมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับก็มีการเกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่ว่าจะมีฟาร์มไหนการันตีบอกว่าเอาไปแล้ว ไม่ตายนะครับอันนี้คือ ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นสัตว์ถึงฟาร์มจะการันตีดีแค่ไหนว่าเอาไปแล้วมันไม่มีวันตายแต่ว่าความเสี่ยงมันก็ต้องมีนะครับเพราะมันเป็นสัตว์เนาะมันต้องตาย เราเป็นมือใหม่จริงๆเราเพาะเลี้ยงไม่เป็นเราไม่รู้วิธี เอาไปเลี้ยงเนาะ อย่างสมมุติเขา ส่งพัสดุมาเราปลูกเขาไม่เป็นไม่ถูกวิธีนะครับ ก็มีโอกาสตาย 2ถึงตัวเขามา แข็งแรงอยู่แล้วแต่มาปุ๊บ มันมีความเสี่ยงที่ว่า จากฟาร์มนะครับเขาใช้น้ำ สมมติจากฟาร์มเขาใช้น้ำประปาเนาะแล้วเรามาเลี้ยงใช้น้ำบาดาลก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับว่าเขาจะแบบเปลี่ยนน้ำแล้วเขาปรับตัวยังไม่ได้ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะ ทำตายได้นะครับต้องยอมรับนะครับพ่อค้าแม่ค้า มีการวิธีการจัดส่งที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ความดูแลเอาใจใส่ที่ต่างกันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ ใครจะยอมรับความเสี่ยงตรงไหนได้นะครับถ้าเป็น step ผมที่ผมจะแนะนำนะอันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆ เริ่มเลี้ยงจากไข่ก่อนนะครับ ลองสั่งไข่มาแต่พอน้อยๆ นะครับ มาลองเพาะเลี้ยงดูก่อนว่าเราสามารถ เข้าใจเขาได้หรือเปล่าว่าเขาฟักตัวมายังไงน้ำ ประมาณไหน อาหารให้อะไรเขากินบ้าง พอได้สักพักหนึ่งได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆก็ค่อยสั่งแบบเป็นตัวมานะครับ ทีนี้อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับสั่งแบบเป็นตัวถ้าเพื่อนๆเอาเป็นตัวใหญ่เลยนะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่นะครับ ผมจะบอกว่า พ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่จริงๆเขาคือ ยิ่งตัวใหญ่มากๆคือเขาก็ยิ่งมีอายุมากนะครับอายุมากก็คือว่าโอกาสที่เขาจะอยู่กับเราอ่ะก็สั้นลงนะครับ ดังนั้นผมแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆจะเอาสั่ง หอยนะครับพันหอยมาเป็นตัวควรเอาตัวที่ประมาณสัก3 เดือน 4 เดือนนะครับหอยวัยรุ่นนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงอีกนิดเดียวก็ไข่นะครับหรือบางตัวก็ไข่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัวเล็กๆนะครับเขาก็ไข่แล้วนะครับ ก็คือถ้าเป็นหอยรุ่นนี้นะครับก็จะกระจายความเสี่ยงได้นะครับเหมือนเพื่อนๆสมมุตินะครับ เพื่อนๆสั่งหอยตัวใหญ่มานะครับ1ตัวสมมุติราคา100 บาท กับ ตัววัยรุ่นนะครับ นี่ ตัวประมาณนี้นะครับตัวละ 20-30 บาทนะครับก็ว่าไปสมมุตินะสมมุติเป็นตัวละ20 บาทนะอันนี้ตัวหนึ่งก็เท่ากับ1ชีวิต โอกาสที่เขาตายได้ครั้งเดียวก็100 บาทก็หายไปนะครับ อันนี้สมมุติสั่งมาเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ สมมุติว่า100ได้5ตัวนะครับสมมุติเขา1ชีวิตเหมือนกันเขาตายไปตัวหนึ่งก็ยังเหลือ โอกาสรอดอีก4ตัวนะครับไว้เพาะพันธุ์ต่อไปนะครับ ก็ผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าให้ ถ้าเริ่มจากตัวก็เอาตัวที่มันเป็นวัยรุ่นพอนะครับส่วนตัวใหญ่ๆนะครับ อย่างที่กล่าวไปคือเขามีอายุไข่เยอะนะครับ มันแก่แล้วไข่ข้อดีของเขาไข่ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่า ประมาณเหมือนสวครับ เขาก็จะ เหมือนเรือขายโอ่งเนาะเขาก็แล้วแต่อำเภอใจเขาไข่ไม่ไข่นะครับแต่สำหรับตัวเล็กๆนะครับก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเนาะก็ขยันหน่อย ก็จะเอาไข่ทีกว่านะครับ ครับอันนี้ผมก็มาแนะนำเนาะผมก็ไม่ได้ชี้นำอะไรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆที่จะยอมรับความเสี่ยงได้กับบริหารความเสี่ยงเอาเองนะครับ ชอบเพาะแบบเป็นไข่ก็สั่งไข่ชอบแบบเป็นตัวก็สั่งตัว แล้วแต่การบริหารความเสี่ยงกับการยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ ในเมื่อเพื่อนๆตัดสินใจที่จะเลี้ยงแล้วนะครับก็ลงมือทำเลยครับผม เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจัง ได้ตังค์เพราะจับหอย ขอบพระคุณครับ แม้นว่าตัวข้าพเจ้านี้ไม่ใช่คนแรก ที่ก้าวมาในวงการหอย แต่ข้าพเจ้าจะขอถอยเป็นคนสุดท้าย ยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวร์ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอยหอยหอย